อยู่บ้าน บ่ค่อยงามปานใดดอกแวง แต่ก็สวยจ้า เอออบ เนี่ย จั๊วะเลยเนี่ย สวัสดีจ้าทุกคนสไตล์ไทยเลยจ้า วันนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง แอบแบบมาคือทอดปลาเห็ด อยากได้เห็ด เรื่องเพิ่ม เลยมาจ้า จุดนี้นั้น เคยมาเห็นโดนแล้วสองปีที่แล้ว คิดว่า น่าสิมีเห็ดเรื่องอีกก็เลยมาเบิ่งจ้า มาเบิ่งถ้าลุ้นกันเนาะ ป่านี้ ว่าเขาจะได้เห็ดบ่จ้า วันนี้เข้าป่าหาเห็ด หยุดเก็บบลูเบอรี่หนึ่งวันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเก็บใหม่ มีออเดอร์อีกสองถัง แต่เราอยากมาหาเห็ดก่อน เราห่วงเห็ดมากกว่า <laughs> พ่อใหญ่ก็ใจดีใจดีพี่น้อง ลบงานออกมาส่ง เดี๋ยวมาเบิ่งรุ่นกันจ้า ว่าเขาจะได้เห็ดบ่มื้อนี้เข้ามาป่าที่ขนบ่ค่อยเข้ามาอยู่ ที่ขนบ่เข้ามา ก็เลยลักษณะก็เลยเป็นจังซี่จ้ะ หกหกเด้ เพราะว่าขนบ่เที่ยว โอเคเนาะเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเขาจะได้เห็ดบ่ เห็ดผึ้งเน่าชราภาพแล้วพี่น้อง จ้าหาเบิ่ง เห็ดเรื่องของเนาะเคยเห็นอยู่ห่างจุดข้างหน้าเนี่ยจ้ะ แถวเนี้ยจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนลุ้นก่อน อ้าวอันนี้เห็ด อิหยังมากินบุ เห็ดผึ้ง เจอแล้วจ้าคุ้มทรัพย์ของเราพี่น้อง เห็ดเหลืองที่เราเคยมาเห็นไว้สองปีที่แล้ว ดอกกำลังใหญ่เลยพี่น้องเอ่ยตอนดอกน้อยๆบ่มา บ่มาเอารอให้เขาใหญ่ จำมงบ่ได้พร้อมนั่นละเมื่อนี้มาเดาๆเบิ่งจ้า โอ้โหสวยงาม เออ เดี๋ยวเก็บกันเลยจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดเรื่องเอาไว้เนี่ยพี่น้องเอ้ย เรื่องงาม โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เก็บดอกมะม่วงนี่ เอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ใหญ่คัก จองดอกติดกันว่าอ๋อเป็นจองดอกติดกัน นี่จ้ะ ค่อยๆจับเพราะว่า ทึกน้ำแล้วเขาเปาะไง หักไง จ้ะตรงนั้นอีกจ้ะ มาข้างล่างพี่ไหมเนี่ยพี่น้อง เอ่อรวมเสร็จแล้วพี่น้องรวมกันเสร็จแล้วจ้ะ น่าจะได้อยู่หรอกประมาณ เกือบเกือบครึ่งกิโล จ้ะเราตัดค่ากัน เอาไปเฮ็ดบ้านบ่ได้หรอก เพราะว่า งานหลายอยู่บ้านเนาะ หลายอย่าง เมื่อคืนนี้ก็ ไอ ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่จนฮอดเที่ยงคืน เฮ็ดแล้วแล้วก็ทำความสะอาดเก็บกวาดล้างอันนั้นล้างอันนี้ก็ ปาเข้าไปตีหนึ่งแล้วจ้ะ ถ้าเราเฮ็ดไปแต่พี่มันก็จะเราก็จะมีเวลาเฮ็ดอย่างอื่นอยู่บ้าน ตัดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวก็ตัดใกล้จะเสร็จแล้วค่อย มาเบิ่งกันใหม่เนาะจ้ะ เพราะว่าคลิปมันสิยาวไป คันถ้าจะตัดจนแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันต่อ จะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือบ่กี่ดอกละ อุ้ยดอกใหญ่ค่ะ ดอกสุดท้ายแล้วจ้า อ่ะเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง นี่ จุดเดียวของเรา อุ้ย จุดเดียวเน้นๆ จุดเดียวเน้นๆไปจ้า จ้าเฮ็ดเรื่อง โอ้ยว่างั้นลืมเปิดกล้องพี่น้องเว้าอยู่ผู้เดียว อุ้ยดอกหัก เอ้ย ว่ามันเจ้าของเปิดกล้องจ้า เว้าอยู่ผู้เดียว จะนะเก็บเห็ดแล้ว บ่ต้องเบิ่งแล้วเอา ลืมเปิด กล้องเลยบ่ได้ คลิป นี่จ้ะเก็บก่อนแล้วเด้อ <laughs> เก็บไปเว้าไปอยู่ผู้เดียวอยู่ โอเคตัดขาเนาะพี่น้องเนาะตัดขาก่อนเด้อจ้ะ เบิ่งเห็ดผึ้งเท้าพี่น้อง ว้า อู้ย อุ้ย ปาด ใหญ่คักใหญ่แน่ ไปย่างเลาะเบิ่งแถวนี้อีกก่อนจ้ะ จะมีเห็ดเหลืองเฮาอีกบ่ มาเบิ่งดอกนี้บ่เนี่ยพี่น้องสิได้บ่ เอาไปอบ หรือเอาไปลวกดีโอ้ขาบ่ไง โอ้น่าจะได้อยู่หรอกจ้ะ เนี่ย มีอีกดอกหนึ่ง อุ้ย เก็บลม นี่ก็แข็งอยู่ รุ่นนี้ต้องเอาไปนึ่ง อบคือสิบ่ นี่แล้ววะเดี๋ยวปาดเบิ่งขาก่อนเดี๋ยวพี่น้อง ปาดเบิ่งขาก่อน อุ้ยขา แม่งแล้ว อืม ได้อยู่หรอกจ้ะดอกนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้กันบ่เนี่ย อ้าวดอกนี้ขาวจั่วอยู่เด้อล่ะ เออนอน เอาไปจ้าพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับ เห็ดดอกรุ่นนี้ดี ใส่ถังนี้เห็ด ผึ้ง ไปจ้าไปต่อจ้า มาพออีกจุดหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เจ้าเห็น เห็นมีหอยขนเก็บอยู่เด้อพี่น้องมีหอยตัดขาอยู่แต่นะว่า น่าจะ โดนแล้วจ้ะ น่าจะเป็น บ่แม่นอาทิตย์ที่แล้วนี่หรอกหอยหอยมันเก่าแล้วแหม นี่เป็นทางย่างออกไป ถนนเสียงรถแล่นมันเป็นถนนใหญ่อยู่จ้ะข้างหน้าเนี่ย เสียงรถแล่นประจำอยู่ เอาเอา โอ้ยฟ้าวเก็บพี่น้อง ดอกใหญ่คัก โอ้โอ้โอ้เบิ่งดูจ้ะ โอ้ย ค่อยๆเก็บเด้อพี่น้อง ยานดอกหัก อืม เบิ่งดูจ้ะ โอ้บ้านนี้สิสเปรย์อยู่ยุงมา ก่อกวนละยุงมาอาละวาดละบลูเบอร์รี่ก็ลูกใหญ่ๆนะพี่น้อง ป่านี่ลูกบลูเบอร์รี่ใหญ่ๆ เราจะมาตักอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นเดี๋ยวก่อนมาตัดขา นี่จ้ะ ตัดขาเสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปต่อจ้ะ เสียงรถแล่น ไกลๆเนี่ย ถนนออกไปตรงนี้เองไกลๆนี่เองจ้ะ ถ้าเราย่างย่างอ้อมไปนี้ก็ไปฮอด มันจะวน วนไปจุดแรกที่เราเก็บที่เข้ามาถึงอะจ้ะ เดี๋ยวเรา ย่างไปเบิ่งนั้นจักหน่อยแล้วค่อยย่างย้อนกลับไป ทางในดีกว่า ดอกรุ่นนี้นะกำลังดี อืมขาใส่ได้อยู่ มวกยักมี ทากเจาะ จ้ะ เบิ่งดอกนี้ใส่ได้บ่พี่น้อง ขาใหญ่ใหญ่ โอ้ เบิ่งจ้ะ แต่ว่าเรื่องหลายแล้ว ต้องเอาไปนึ่งแล้วสมเนี่ย ไปอบบ่ได้ ดอกหนึ่งนั้น บ่เป็นตาผ่านแม่พี่น้อง มันเป็นโน่นจ้ะ ก็เลยว่าจะบ่เอา อันนี้แข็งแข็งอยู่ อึบ เออ รุ่นนี้ต้องเอาไปนึ่งอย่างเดียวนึ่งกับลวกต้ม เอาเอาไป มันก็แล้วไหวพร้อมแล้ววะ ดีกว่าอบ อบมันใช้เวลาโดนโดนพี่น้อง อึบ ไปจ้า ลุกขึ้นมาก็มาพ่อตรงนี้อีกพี่น้อง โอ้ยจะเป็นพากันออกคักเนาะ ฮอดฤดูกาลเพิ่นนะ สามดอก เนี่ยเหรอ นี่จ้ะ ทั้ง ยัก มีอายุได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คเบิ่ง เช็คเบิ่งว่าเพิ่น เท่าส่ำใด อันนี้ก็ไตดอกเหลืองแล้ว มีแต่รุ่นนี้เลย อยากได้รุ่นขาวๆอวบๆนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่แล้วจ้ะ เอาไปลวก ไปจ้ะ อ้าวเต็มถังอีกแล้วไปจ้ะพี่น้องไปต่อ รุ่นเนี่ยจ้ะเอาไปอบ เนี่ย จั๊วะเลยเนี่ย โอเคจ้า ไปเลยจ้า อ่า จักเท่าแล้วจ้ะบ่เอาละ ไปจ้ะไปต่อจ้ะ อันนี้เห็ด เห็ดนางไก่พี่น้อง เนี่ย อุ้ยหักแล้ว ก็จะเป็นคนๆแบบเนี้ยจ้ะ โฟกัสมา เป็นคนทางในเนี้ยเวลาเอาไปให้กินเราต้องไปขูดตรงนี้ออก ก่อน ทอด บางคนเอาไปทอดกรอบแล้วก็เอาไปผัดกะเพราจ้ะ แซ่บอยู่เด้อ กำลังขึ้นเลยเนี่ยอ่อนๆ แต่ว่าต้องแยกถุง ใส่ต่างหากเพราะว่าคนเขาลนใส่หมูแล้ว น่าเกลียดบ่เป็นตากิน ดอนนี้น่ะขึ้นคักขึ้นแน่เด้อ จ้ะ อุ้ย นี่อีก คุณกระแมนอีกเดี๋ยวพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่เอาเห็ดอื่นนำดอกมื้อนี้นะ แต่ว่าเห็นแล้วก็อดบ่ได้เนาะดอกอ่อนๆ โอ้ย ดอกหัก เอาอันซอนน้อยคูด เวลาล้างจอกจอกแป๊บเดียว นี่จ้ะ โอ้ย งามงาม มาข่าวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่อย่างบ้านได้ขึ้นอยู่เด้ เพราะว่า ไอ้ ฝน ฝนบ้านได้ถึงเขา วันนี้ มาอาทิตย์นี้ฝน ได้ถึกฝนคักแล้ว ไม่ขึ้นคักเลย โอเคจ้า เอาใส่ถุงอันนี้ แยกใส่ถุงต่างหากใส่ถุงนี้จ้ะ เดี๋ยวตัดขาทำความสะอาดจังหน่อยก่อน ทำความสะอาดเสร็จแล้วพี่น้องตัดขาปัดฝุ่น อันนี้เราได้ เห็ด เห็ดเกาลัดจ้ะ อันนี้เขาเจ้าว่าก้อยแซ่บว่าซั่นอย่างบ้านไม่เคยลองอยู่ มือเมื่อก่อนก็ได้มาไล่ดอกอยู่ดอกตุ่มๆน้อยๆ นี่จ้ะ ไปไปต่อจักหน่อยจะกลับบ้านแล้วจ้ะฝนจะมาแล้ว เบิ่งพี่น้องเห็ดผึ้งเนย ออกคักออกแน่โอ้ยแมนไปเบิดพุ่นจ้ะอันนี้นั่นเห็ดเรื่องเห็ดมันปู มันออกอยู่ใกล้ๆกัน เบิ่ง พุ่นกับแมนเห็ด เห็ดผึ้งเนยไหม พี่อีกจ้ะโอ้ยทางหลังพี่อีก เข้าไป พูนเข้าไปทางใต้พุ่นกับแมน มีแต่เห็ดผึ้งเนย โอ้โอ้ ดอนเดียวใกล้ๆกันอันนี้เห็ด เห็ดผึ้งใหญ่ เท่าแล้วจ้ะ อัน น่ะเห็ดผึ้งเนยไหม น่ะ น่ะ โอ้ยเขาบ่มีอันใส่พี่น้อง โอ้ เก็บเห็ดมันปู มื้อนี้เห็ดผึ้งกะหาเลือกเอาแต่ มาพอกเห็ด ผึ้งดอกอ่อนอุบวับแล้วพี่น้อง นี่ดอกบ่ค่อยงามปานใดดอกแบง แต่ก็สวยจ้า อันนี้เรื่องง่ายแล้วบ่เอาหรอก อันนี้เห็ดหยังนอ เห็ดผึ้งบ่ เออ ไอ้สองดอกนี่จ้ะ นี่เอารุ่นนี้อยากได้รุ่นนี้ โอเค มื้อนี้ก็ จะกลับบ้านแล้วพี่น้อง ฝนใกล้จะมาแล้วจ้ะบ่ายสองก็ บ่ายสองกว่าๆแล้ว มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เห็ดเฮาได้หลายแล้ว คุณจ้ะ เต็มอยู่กระเป๋าเป้ข้างหลังก็มีอัน อิหยังก็ เห็ดนางไก่ เห็ดนางไก่ข้างหลังนะจ้ะ อุ่นคุณอันอีกอันเห็ดผึ้งนะพี่น้องหนึ่งสองแต่ว่าเบิ่งทรงเพิ่นคือสิแก่แล้วล่ะบ่เอาหรอก แล้วเฮาสิกลับบ้านแล้วจ้ะได้ยินเสียงรถอยู่ข้างๆทางนะ โอเค วันนี้ก็ แค่นี้ก่อน ฝาก ติดตามฝากเบิ่งคลิปเด้อเด้อจ้า ฝากเบิ่งคลิปให้เป็นเป็นกำลังใจให้แด่จะได้เฮ็ดคลิปอื่นๆ คลิปต่อไปให้เบิ่งอีกจ้า ได้หาเฮ็ดได้ไลน์มาให้เบิ่งอีก วันนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีค่ะ ไปแล้วพี่น้องเอ่ย เต็มหมดแล้ว มาอาทิตย์ที่แล้วนี่คือบ่ เห็นมึงนี่นะ ปะโทปะโทปะโท เบิ่งเด้อจ้า ไปพี่ ไปพี่ อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็มาดิเหรอแถวนี้นะ แต่ว่ารู้ว่าบ่ได้ย่างมาทางนี้ก็ เบิ่งพี่น้องมาเก็บซอยเด้อ อ่ะ ปาด ฝนก็สิมาบ่ฝนเอาฟ้าวเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี่ใหญ่สุดเลยพี่น้อง